สวัสดีครับ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทยด้วย ทุกคน จำเป็นต้องให้ความร่วมมือนะครับ ในการที่จะยับยั้งการแพร่ กระจายของโรคโควิด สิบเก้า ให้ได้ คราวนี้ถามว่าเมื่อเราอยู่กับบ้านเนี่ย เรา ในฐานะแพทย์จีนนะครับ เราจะมีข้อเสนอแนะอะไร ที่จะให้ท่านสามารถ ดูแลตัวเองได้และเสริม ภูมิคุ้มกัน เสริมพลังปอดในการต่อสู้กับโควิดได้ ด้วยตัวเอง อย่างประหยัดและอย่างง่ายๆ วันนี้ ผมจะนำเสนอแนวคิดและวิธีการในการดูแลตัวเองอย่างง่ายๆให้กับท่านผู้ชมครับ ผมจะแนะนำเกี่ยวกับตำแหน่ง และการไหลเวียนของเส้นลมปราณเพื่อเป็นแนวทางในการ บริหารร่างกายอย่างง่ายๆนะครับ ตำแหน่งแรกคือบริเวณหัวไหล่ บริเวณหัวไหล่นี้เป็นทางเดินของเส้นลมปราณ ที่เรียกว่าเป็นเส้นหยาง คือบริเวณจาก มือด้านหลังเนี่ยทั้งหมดสามเส้นเนี่ยขึ้นมาบริเวณไหล่ เพื่อขึ้นไปบริเวณศีรษะ ขณะเดียวกันก็เป็นที่รวมของเส้นลมปราณที่มาจากด้านข้างกับด้านหลังของเราเนี่ยผ่านขึ้นมาโดยตำแหน่งนี้เพื่อขึ้นไปบริเวณศีรษะเช่นกัน เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้เนี่ย เราจะต้องให้มันผ่อนคลายเพื่อจะให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมอง ทำให้มันมีความนอนหลับดีขึ้นทำให้ศีรษะเรามีความสดชื่นเลือดไปเลี้ยงสมองในการที่จะไปต่อสู้กับ ภาวะความเครียดต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นะสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องทำให้เลือดที่ไปเลี้ยงสมอง โดยผ่านเส้นลมปราณ ที่เป็นเส้นหยางที่มาจากมือ ด้านนอกและมาจาก ด้านลำตัวและด้านข้างของเราเนี่ยขึ้นไป ไม่มีการติดขัดเพื่อไปทำให้สมองเรามีความสดชื่นในการต่อสู้ อีกตำแหน่งหนึ่งที่จะแนะนำคือตำแหน่ง บริเวณนี้ครับ ตรงบริเวณบริเวณทรวงอกของเราซึ่งตรงนี้เป็นการผ่านของเส้นลมปราณสามเส้น เส้นหนึ่งคือเส้นที่ เรียกว่าเส้นลมปราณของปอด อีกเส้นหนึ่งคือเส้นลมปราณของเยื่อหุ้มหัวใจ แล้วก็เส้นลมปราณหัวใจตรงนี้ทั้งหมด มีจุดกำเนิดมาจากส่วนกลางของร่างกายแล้วก็ไหลเวียนผ่านบริเวณนี้เพื่อมายังที่มือ ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้การไหลเวียน ทั้งบริเวณนี้ดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ ปอดและหัวใจของเราทำงานได้ดีขึ้นเพราะเราพบว่าคนที่เป็นโควิดที่มีภาวะของหลอดเลือดหัวใจเนี่ย มีอัตราตายสูงสุดถึง สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะการกระตุ้น การไหลเวียนของเส้นลมปราณทั้งสามเส้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้ระบบการไหลเวียนเลือด และก็การทำงานของปอด อยู่ในภาวะที่ มีพลังมีการไหลเวียนที่ดีทำให้เราสามารถต่อสู้กับโควิดได้อย่างมีพลังนะครับ นอกจากตำแหน่งนี้ สามตำแหน่งที่กล่าวมาแล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งที่จะแนะนำก็คือเรื่องของการหายใจ ในทางแพทย์จีนนั้นโบราณนี้เขามีวิธีการในการที่จะกระตุ้น อวัยวะภายในด้วยคลื่นความถี่ เพราะว่าในอวัยวะต่างๆนั้น มีความหนาแน่นไม่เท่ากัน บางอวัยวะมีน้ำ มาก บางอวัยวะมีน้ำน้อย บางอวัยวะก็จะมีกระดูกมากแล้วแต่ เพราะฉะนั้นในแต่ละอวัยวะนั้นก็จะ มีความหนาแน่นไม่เท่ากัน ก็จะมีคลื่นความถี่เฉพาะที่แตกต่างกัน พอเป็นอย่างนั้นนี่เราพบว่าเสียงที่จะกระตุ้น การไหลเวียนหรือทำให้เกิดการสั่นสะเทือนการทำงานของอวัยวะต่างๆนั้น มันมีค่าที่ความถี่ที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นที่เราควรจะกระตุ้นก็คือ การกระตุ้นของ อวัยวะปอด ซึ่งเราใช้เสียง ซือ เอาลิ้นฟันข้างบนด้านล่างประกบกันแล้วมีเสียงออกมาซือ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 อย่างนี้นะครับ เสียงซือ ถ้าเป็นเสียงหัวใจเราก็ใช้เสียงเคอเคอ เคออย่างนี้นะครับ สองเสียงนี้สำคัญ เราก็ถือว่าเป็นเสียงพื้นฐาน ซึ่งเราก็เอามาประยุกต์กับท่าบริหารของร่างกายนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ท่าบริหารนะครับ เราควรจะต้องตั้งสติและเริ่มต้นนะครับ เราใช้ท่าแรกคือการยืนสมาธินะครับ โดยที่เราเริ่มต้นด้วยการที่ย่อเข่าลงเล็กน้อย แล้วก็พนมมือนะครับ แล้วปิดตานะครับ ตั้งจิตอธิษฐาน ว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไป เราจะเสริมสร้างพลัง เสริมสร้างกำลังใจ แล้วเราจะมีร่างกายที่แข็งแรงในการต่อสู้กับโรคครั้งนี้นะครับ ด้วยการตั้งจิตอย่างนี้ด้วยความมั่นใจว่าเราจะต้องชนะ และร่างกายเราสามารถรักษาตัวเองได้นี่เป็นจุดสำคัญนะครับ ที่จะทำให้เราฝ่าฟันวิกฤตไปได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปนี้เรามาเริ่มต้นที่ท่าบริหารง่ายๆนะครับ ท่าแรกก็คือท่าบริเวณหัวไหล่ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นนะครับ เราเริ่มต้นด้วยการตบอย่างนี้นะครับ เบาๆลูบก่อนนะครับ ลูบๆอย่างนี้เบาครับ แล้วก็เพิ่มความแรงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นท่าที่หนึ่งทำให้เลือด ขึ้นไปสมองและทำให้เส้นเลือดปานที่เกี่ยวกับเส้นยางทั้งหมดนี่ คลายตัวเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมอง ท่าต่อไปนะครับเราจะกระตุ้นเส้นลมปราณสามเส้นที่มาจากบริเวณช่องท้องเราผ่านปอดเยื่อหุ้มหัวใจและหัวใจโดยเปิดที่บริเวณหน้าอกก่อนนะครับตำแหน่งนี้ครับกับตำแหน่งนี้นะครับเราก็เริ่มต้นอย่างนี้นะครับตบเบาๆนะครับ แล้วตามด้วยการกระตุ้น เมื่อกี้จากนี้เราจะกระตุ้นให้มันไหลเวียนมาบริเวณที่มือ ทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเราจะเริ่มต้นก็คือตบด้านข้างนี้ก่อนนะครับ นะครับอีกข้างนึงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการกระตุ้นการไหลเวียน พลังส่วนกลาง ไหลมายังบริเวณจุดรวมตรงนี้แล้วก็ไหลมาที่มือทั้งหมดเพราะตรงนี้จะทำให้การไหลเวียนเลือดไปสู่หัวใจและปอดทำงานได้ดีขึ้น ท่าสุดท้ายจะเป็นท่าที่ใช้การเปล่งเสียง โดยการยืดขยายปอดให้เต็มที่แล้วก็ปล่อยเอาพิษหรือลมหายใจ ทำให้ระบบทางเดินหายใจสะอาดขึ้นโดยการขับพิษและก็ใช้เสียงที่มีฤทธิ์ในการกระตุ้นปอดสามารถขับพิษออกจากร่างกายได้นะครับโดยที่เราเริ่มต้น ด้วยการใช้ท่าที่ยกมือขึ้นสูงๆ แล้วเวลาลงไปสุดมือปล่อยเสียงคำว่าเสือออกไปพร้อมกัน ทั้งหมดนี้ เริ่มต้นด้วยการตั้งจิต ตั้งความมั่นใจ ในการที่จะเอาชนะ โควิด สิบเก้า ด้วยการ คิดดีแล้วจากนั้นก็ทำการบริหารกระตุ้นการทำงานของปอดของหัวใจ เยื่อหุ้มหัวใจทำให้การไหลเวียนของเลือดและพลังของอวัยวะเหล่านั้นสามารถมีพลังในการต่อสู้กับโควิดได้ ด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้ในยามที่เราอยู่ที่บ้านนะครับแทนที่จะมีความวิตกกังวลอย่างเดียวลงมือทำด้วยตัวเองอย่างน้อยวันละสักสามครั้งนะครับครั้งละ ห้าถึงสิบ นาทีท่านจะรู้สึกว่าท่านจะมีเหงื่อออกแล้วรู้สึกมันจะสดชื่นขึ้น แล้วหวังว่าทุกคนจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันเตรียมตัวเตรียมใจรับกับสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากผ่านวิกฤตครั้งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ